สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้มาตามคำขอทำการแยกหน่อบอนสีบอนด่างไม้ด่างนะครับ วันนี้ก็จะทำการแยกแม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะทำการแยกหน่อนะครับ วันนี้จะเป็นประเภทใบด่างแต่ก็ต้องไปดูก่อนว่าสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ต้องไปดูต้นแม่เขาอีกทีหนึ่งวันนี้ทำการแยกบอนสาย dark นะครับ จากสาย dark สู่สายด่างนะครับ อันนี้จะเป็นปานตะวันนะครับ ปานตะวันวันนี้ก็แยกไปหลายต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิ่งมเหสีนะครับ ปานตะวัน แล้วก็เนี่ยครับตะวันชิงพลบเนี่ยก็แยกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายๆต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลพลนะครับ จุลพลใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มากจุลพลนะครับอ่าอันนี้เราก็กลับมาเข้าที่เรียบร้อยนะครับสองต้นนี้แยกหน่อแล้วนะครับ อันนี้ตะวันชิงพลบแยกหน่อแล้ว แล้วก็ผ่าหัวด้วยนะครับ ส่วนปานตะวันได้หนึ่งหน่อนะครับ ได้หนึ่งหน่อ ส่วนหัวยังเล็กอยู่นะครับ ก็แยกแค่หน่อแล้วก็นำกลับมาปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับ ปลูกไว้เหมือนเดิม แล้วก็มีนี่ครับแยกให้แล้วนะครับสำหรับนางรากสดไม่ป้ายนะครับ นางรากสดไม่ป้ายนะครับ หรือเราจะเรียกว่าพระอิศวรก็ได้นะครับ แต่ว่าก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็อาจจะเรียกว่านางกาละอัคคีก็ก็รอดูนะครับ รอดูการอัปเดตว่าสรุปแล้วนางรากสดไม่ป้ายเนี่ยจะจดทะเบียนในนามอะไรชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เรียกกันทั้งสองชื่อนะครับ แต่ที่จะเรียกกันเยอะหน่อยก็จะเป็นพระอิศวรนะครับ พระอิศวรที่เรียกกันนะครับ จะเรียกว่าพระอิศวรก็คือนางรากสดที่ไม่ป้ายนั่นเอง หรือนางรากสดแผลงนะครับ เป็นการผ่าแผลงก็เลยเรียกชื่อว่าพระอิศวรนะครับ ส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือนางกาละอัคคี ส่วนจะจดทะเบียนชื่อไหนนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกที แต่ตอนนี้ที่ตั้งชื่อลอยๆไว้คือพระอิศวรนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลได้เรื่อยๆนะครับผมหรือจะเข้าไปดูในชมรมในกลุ่มก็ได้นะครับ นี่คือนางรากสดไม่ป้ายหรือว่าพระอิศวรนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปดูแม่พันธุ์ อีกส่วนหนึ่งที่จะทำการแยกหน่อทำจำนวนวันนี้ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเนี่ยพาชมสวนนะครับ หลายๆท่านเดินทางมานะครับ เดินทางมาชมสวนนะครับ ก็อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ ก็มาชมได้นะครับเนี่ยมาชมได้ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับ เผื่อไปปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ก็อาจจะไม่ไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะ น่าจะเกือบสามฟุต สูงมากเห็นไหมครับ แล้วใบแบบหน้าเข้มๆนะครับ หน้าเข้มๆ อันนี้เส้นใบกระดูกใบสีเขียวเหมือนกับ คือสีนะครับ สีสีเหมือนกับองคุลีมานสีนะครับ เส้นใบกระดูกใบเขียวๆแล้วพื้นแดงเนี่ยเหมือนองคุลีมานมากนะครับ แต่พระโมคคัลลานะเขามีสองหน้า มีอ่าเส้นเขียวแล้วก็เส้นขาวนะครับ อย่างที่เคยได้กล่าวไปในคลิปที่ทำการแยกทำการผ่า ก็คือพระโมคคัลลานะถ้าเป็นกระดูกใบเส้นใบเขียวเนี่ยก็จะเกิดจากพื้นใบสีเขียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆกัดหน้าแดง ส่วนเส้นใบกระดูกใบสีขาวก็เกิดจากหน้าขาวแบบนี้นะครับเนี่ยคือตอนตอนเด็กเขาจะหน้าขาวแบบนี้แล้วก็ค่อยๆกัดสีแดง เพราะฉะนั้นตอนโตเนี่ยเขาก็เลยมีเส้นใบกระดูกใบสองแบบก็คือแบบขาวกับแบบเขียวนะครับ อันนี้คือพระโมคคัลลานะเป็นบอนกาบมีแข้งด้วยนะครับ แข้งแบบปีกแข้งใหญ่มากนะครับ ปีกแข้งใหญ่มากๆนะครับผม อันนี้คือพระโมคคัลลานะตับพุทธประวัติ แต่วันนี้ก็จะพามาดู อันนี้เป็นสุดรักนี่ก็แยกหน่อไปหน่อหนึ่งแล้วสุดรักกำลังฟื้นสุดรักด่างด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นหน่อต้นกลางนี้เป็นแม่นะครับ ก็ทำการแยกไปแล้ว วันนี้จะพามาดูตู้ใหญ่นะครับ ว่าจะมีต้นไหนพอที่จะแยกได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราได้คัดตับเก่าๆบอนเก่าๆไปแล้วนะครับ มาดูว่าต้นไหนพอที่จะทำจำนวนได้บ้าง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ในตู้นี้แหละนะครับ ที่หลายๆท่านเคยเห็นแล้วก็แบบโอ้โหเลยนะครับ เปิดมานี่โอ้โหเลยเห็นไหมครับมีแต่คนถามหา นี่มีแต่คนถามหานะครับต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ด เขาให้สีที่สวยมากแล้วก็สว่างมากเห็นไหมครับนี่คือสีแบบมิ้นท์นะครับ จะไม่จะไม่ออกเหลืองจนเกินไป แล้วก็ไม่เขียวจนเกินไปออกเขียวอ่อนๆเขียวตองอ่อนอ่อนๆเลยนะครับ อันนี้ถึงจะเป็นมิ้นท์ใบนี้สวยโหคือเมืองเกาะเกร็ดนี่ ชอบมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่แข็งแรง นะครับ ใบก็หนา ก้านก็แข็งแรง ให้สีก็สวยอีกดู คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเสน่ห์มากนะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้เป็นแบบกระแสจะไม่ได้บูมเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่า ความสวยของเขานะครับ คงที่มากๆนะครับ คงที่มากๆ ให้สีสวยมาก ดูหน่อหน่อเขาเนี่ย เหมือนจะตามต้นแม่มาติดๆเลย <laughs> นี่ก็ใบล่าสุดของเขานะครับ ใบล่าสุด แล้วนี่ก็ใบล่าสุดของต้นแม่ คือให้สีเหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกันเลย ตอนแรกกะว่าจะแยกตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ทีนี้ พอต้นนั้นก็พร้อมต้นนี้ก็พร้อมก็เลยยังไม่ได้แยกนะครับ ปล่อยจนสามารถตั้งแม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็จะไปลุ้นเอา หน่อเล็กๆนะครับ ไปลุ้นเอาหน่อเล็กๆว่าจะ มี เยอะแค่ไหนนะครับ ไปดูหน่อดูเขี้ยวของเขานะครับ ก็จะแคะ แคะมาแล้วก็ เอามาทำจำนวนนะครับ ก็จะได้ เชื้อแม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นเขี้ยวนะครับ ถ้าเป็นเขี้ยวแล้วเนี่ย เวลาเราผ่าออกมาก็จะไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดด่างนั่นเองนะครับ ก็จะได้สีแม่มาเต็มๆเลย นะครับ แต่ชอบมากนะครับ เปิดดูกี่ทีก็ <laughs> ดูดิ ดูดูดู คือเปิดดูกี่ทีก็ โอ้โห มันมันมันเป็นความสุขของคนที่รักและชื่นชอบในการ เลี้ยงบอนสี นะครับ นี่คือเสน่ห์ของเขา ยิ่งยิ่งโตก็ยิ่งสวยดู น้ำกลิ้งบนใบบอนเห็นไหมครับนี่ คือยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ตอนนี้ก็แข่งกับแสงโดยแสงก็เริ่มจะ น้อยแล้วนะครับผม อันนี้ยังเป็นแสงธรรมชาติอยู่ยังยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ก็ให้ดูกันแบบแสงธรรมชาติก่อนนะครับนี่ สีสวยมากนะครับ เมืองเกาะเกร็ด นะครับ โอ้จะได้แยกจำนวนแล้ว แต่เขามีมีมีหลอดใหม่มาก็อาจจะต้องรออีก รอหลอดใหม่ก่อนนะครับ ให้หลอดเขาคลี่ก่อนแล้วก็ ถึงจะทำจำนวน นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ใบใหม่กำลังมาแล้ว หลังจากที่ทิ้งดอกไป มงคลปฐมที่หลายๆท่านแบบ โอ้โหทำไม เขาสีสวยจังนะครับ สีอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ให้สีเยอะเหมือนเมืองเกาะเกร็ดแต่ก็สวยเห็นไหมครับนี่ สวยมากนะครับนี่ มงคลปฐมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใบแข็งแรงมากนะครับ ใบหนา นะครับ ใบหนา ก้านดำแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทรงใบสวย ทรงใบกำลังพอดีนะครับจะใบจะเล็กกว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับเนี่ย มงคลปฐมเนี่ยใบจะเล็กกว่าเมืองเกาะเกร็ดอ่ะให้ดูสี นี่ให้ดูใกล้ๆ บางท่านบอกเหมือนได้ไป ยืนดูอยู่แบบข้างๆตู้เลยว่าอย่างนั้นเนี่ยเวลาให้ดูแบบนี้ไหมครับนี่ ดูดู ดูสีที่จมอยู่ใต้ใบเห็นไหมครับสีมินมินเนี่ยโอ้โหนี่นี่แบบ ชัดๆละเอียดเลยคือลึกไปถึงใต้ใบเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับนี่คือพื้นของมงคลปฐม นะครับอันนี้เป็นพื้นเขียวๆ แล้วนี่ตัดมาเป็นสีขาวแล้วก็จมด้วยสีมิ้นท์ที่อยู่ใต้ใบ นะครับแล้วก็มีเส้นใบสีแดงตัดกับ เม็ดที่กระจายอยู่นะครับฝั่งฝั่งนี้ ถ้าเป็นด่างเนี่ยก็จะเป็นเม็ดแดงๆกระจายส่วนฝั่งเขียวก็จะเป็นเม็ดขาวกระจาย นะครับ สะดือดำชัดเจนนะครับชัดเจน ใบนี้ยิ่งสวยเลย โอ้โห เหมือนแผนที่เลยนะครับ <laughs> เหมือนแผนที่เหมือนหมู่เกาะที่ กระจายอยู่ บนท้องทะเลนะครับ นี่คือสีสันของ บอนสีนะครับต้นนี้มงคลปฐมชื่อดีนะครับเรียกว่า รูปงามนามเพราะต้นนี้นะครับ มาฝั่งนี้ไม่รู้ว่า ฝักจะแตกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ต้องรอฝักแตกก่อนต้นนี้ ตอนนี้ใบใหม่กำลังมานะครับต้องรอฝักเขาแตกก่อนถึงจะทำจำนวนได้นะครับสำหรับต้นนี้ใบใหญ่มากแล้วก็สูงแบบ น่าจะถ้าถ้านับกระถางด้วยนี่ก็น่าจะ เมตรเมตรนิดๆนะครับ หนึ่งเมตรแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎดูหน้าใหญ่มากนะครับใหญ่มากดูดูมือ ดูมือ <laughs> ใหญ่กว่ามืออีกเห็นไหมครับเนี่ย นี่ดูหน้า ใหญ่มากๆนะครับอันนี้ยอดมงกุฎ นะครับ ก็เป็นยอดมงกุฎด่างเหมือนกันเนี่ยนะครับ เป็นยอดมงกุฎด่างเหมือนกันต้นนี้ นี่ แล้วก็ ให้ลูกสวยมากนะครับเคยเคยให้ดูแล้วตอนตอนตอนแรกกะว่าจะแยกลืมไปว่าเขายัง ฝักยังไม่แตกนะครับเนี่ย แต่เริ่มเริ่มแล้วนะครับน่าจะอีก อีกสองสามนี่นี่นี่อีกสองสามวันก็น่าจะแตกแล้ว เริ่มเริ่มมีรอยแล้วเริ่มมีรอยขาวๆออกมาแล้วนะครับในฝัก คือหน่อเขาสวยนะครับเนี่ยฮาร์ปเลยนี่ นี่คือหน่อ หน่อของต้นนี้ยอดมงกุฎดูหน้า หน้าแบบนี้แต่ให้ลูกด่างสวยมากนะครับให้ลูกด่างสวยมากยอดมงกุฎต้นนี้ นะครับต้นที่หนึ่ง ผ่านไปส่วนต้นนี้ก็ โหหน่อเยอะเหมือนกัน หน่อเยอะเหมือนกันแต่ว่ายังยังเหลืออีกหนึ่งฝักเหมือนกันอันนี้เก็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นฝักที่สอง นะอันนี้เป็นฝักที่สองก็รอ รอฝักนี้แตกก็จะแยกหน่อใครที่ยังไม่เคย เห็นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นี่คือลูกไทยพวนใครได้เมล็ดไปแล้วนะครับ นี่เมล็ดลูกไทยพวนหน้าตาแบบนี้เลยใบใหญ่ หนาแข็งแรงนะครับ เนี่ยสีของเขาจะเป็นแบบนี้เขียวชมพูขาว สีสวยเหมือนกันนะครับ สีสวยมากสำหรับลูกไทยพวนเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนี่ เห็นไหมครับนี่สีเขาจะเป็นอย่างนี้สีลูกไทยพวน สวยงามมากนะครับสวยงามมากๆใครได้เมล็ดไปนะครับ ก็ขอให้ได้หน้าสวยๆนะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับส่วนถ้าถ้าเกิดปลูกปลูกไปแล้วได้บอนหน้าสวยๆก็ทักมาบอกด้วยนะครับทักมาบอกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดสมมุติว่าได้หน้าสวยแล้วแบบเออมัน เหมาะที่จะตั้งชื่ออย่างเงี้ยก็สอบถามได้นะครับเพราะว่า อ่าเป็นผู้ผสมเองแล้วก็ คือบันทึกไว้หมดนะครับวันเดือนปี นะครับที่ผสมวันที่ฝักแตกวันที่ผสมวันที่ ทำการ เพาะโยมก็อยู่ที่โยมว่าโยมเพาะวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า วันที่ผสมวันที่ฝักแตกเนี่ยบันทึกไว้หมดเลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้ใครที่ได้เมล็ด ลูกไทยพวนไปนะครับ เนี่ยหน้าตาก็แบบนี้เลยนะครับเพราะว่า คือตอนผสมนะคือไม่ไม่มีเกสรต้นอื่นก็เลยต้องใช้เกสรตัวเขาเองผสมแต่รับรองว่าออกมาหน้าหวานแน่นอนนะครับ มาลุ้นกัน <laughs> มาลุ้นกัน นะครับเอามาฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้มาดูว่าจะมีต้นไหนบ้างนะครับ อู้ อันนี้ อ่าโอ้อันนี้แยกไปแล้ว อันนี้แยกไปแล้วจริงๆ คือพอโตมาหน้าเขาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือโตแบบโตสุดๆแล้วนะครับโตสุดๆแล้วแต่ตอนตอนเป็นหนุ่มตอนเด็กเนี่ยเขากัดหน้าสวยมากนะครับอันนี้คือลูก อันนี้คือลูกเขานะครับเนี่ยกัดสีมิ้นท์แบบนี้เลย นะครับกัดแบบนี้เลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยหน่อเขา เนี่ยกัดแบบกัดสวยมากนะครับเนี่ยเขียวชมพูขาวนะครับแล้วแล้วจริงๆอีกต้นหนึ่งคือมีโยมรับไปแล้วนะครับอันนั้นคือด่างแบบ เหลืองเลยนะครับอันนั้นเหลืองเลย นะครับยอดมงกุฎต้นนั้น มีมีเหลืองด้วยนะครับมีเหลืองมีมิ้นท์มีเขียวมีขาวมีชมพูครบเลย นะครับต้นนั้น ก็คือออกมาจากแม่ต้นนี้แหละ ตอนตอนที่เขาเป็นเรียกว่าหนุ่มๆเนี่ยช่วงมหาลัยอะไรเงี้ยสีเขาสวยมากนะครับตอนนี้เขาอยู่ แบบวัยทำงานจนแบบ เริ่มแบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย หน้าตาสีเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าด่างแบบด่างเต็มที่แน่นอนให้ลูกดีเหมือนกัน นะครับนี่คือลูกของเขา ด่างแบบนี้เลยนะครับอีกต้นหนึ่งยิ่งด่างสวย นะครับสำหรับยอดมงกุฎต้นนี้ นะครับแต่ว่าต้นนี้เขาโตแล้วจะส่งไม่ได้นะครับเป็นแต่ว่า ใครอยากจะมาชมที่สวนนะครับ แล้วก็เปิดให้ชมอยู่ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันนี้แสงพระธาตุก็ใบใหญ่เหมือนกัน แสงพระธาตุนี่ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย หน่อเหรอ จริงๆก็เพิ่งจะแยกไปแล้วนี่ให้ให้หน่อใหม่มาอีกแล้ว เพิ่งจะแยกหน่อไปนะครับสำหรับแสงพระธาตุ แสงพระธาตุเราก็มีจำนวนเหมือนกันนะครับ มีจำนวน โอ้ ต้นนี้ไม่ได้ดูนานนะครับ เนี่ยโตขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับพรหมพิมานอันนี้คือแยกหน่อไว้ตั้งแม่นั่นเองนะครับ คือแม่เขาก็อยู่อีกตู้หนึ่งหลายๆท่านคงเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับพรหมพิมาน อันนี้คือหน่อของเขาลูกเขาที่แยกออกมาไว้ตั้งแม่ อันนี้เริ่มเริ่มจะแดงเยอะไปหน่อยแล้ว <laughs> เริ่มจะแดงเยอะไปหน่อยแล้วเห็นไหมครับ เวลาเขาแดงเยอะๆเนี่ย ถ้าไม่ป้ายเลยเนี่ยเหมือนเทพเทวาเลยนะครับ เทพเทวาหลายๆท่านคงเห็นใน อี พี ที่แล้วนะครับ ให้ดูหน่อเทพเทวานะครับ อยู่ที่นี่ก็แยกได้สี่หน่อเหลืออยู่หนึ่งหน่อนะครับ จัดส่งไปหน่อใหญ่ด้วยเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะครับสำหรับเทพเทวา แต่อันนี้คือพรหมพิมานนั่นเอง เขายังป้ายอยู่ก็เลยต้องเนี่ยเรียกว่าพรหมพิมานนะครับ ถ้าถ้าป้ายเรียกว่าพรหมพิมาน แต่ถ้าไม่มีป้ายแล้วแดงหมด แล้วแล้วเกิดหน้าเป็นแบบนี้เนี่ย เหมือนเทพเทวานะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นแววมยุราสีหวานหวาน อันนี้เป็นหน่อนะครับ อันนี้แยกหน่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นแบบไซส์ตั้งแม่เลยนะครับ ไซส์ตั้งแม่เลย ส่วนต้นนี้นี่สีหวานมากนะครับ หวานมากๆดู เนี่ยนะครับ สีแบบอ่อน อ่อนหวานมาก แต่ว่ายังเขาไม่กัดชมพูเท่าไหร่นะครับ ไม่กัดชมพูเท่าไหร่ แต่ว่าสีสวยหวานมากนะครับหนุมานต้นนี้ นี่ ถ้ากัดชมพูเข้มกว่านี้จะสวยนะครับ เหมือนอ่าให้เหมือนหนุมานเข้าเฝ้านะครับ แต่นี่ก็ให้สีแบบขาวมากนะครับ ไม่ออกชมพูเลย <laughs> นะครับ วันนี้มาเช็คดูแล้วก็จะมีตู้นี้ที่พอที่จะแยกได้จะเป็นต้นนี้ แต่ว่าต้องรอ รอหลอดรอเอ่อหลอดที่เขาออกมานะครับ ให้เขาคลี่เต็มที่ก่อนถึงจะแยกนะครับ ต้องรออีกสองหลอดที่กำลังโต และต้นเนี้ยก็รอฝักแตกนะครับ รอฝักแตก ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีดาราพันธุ์ก็เป็นบอนแข้งเหมือนกันอีกต้นหนึ่ง ดาราพันธุ์นี่ก็เป็นบอนแข้งใบหนา ใบหนาเป็นบอนเนี่ยหน้าตาแบบนี้ ดาราพันธุ์บอนเก่าเลยนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้มีเม็ดแดงๆ มีกัดสีขาวๆแล้วก็มีแข้งเห็นไหมครับ เนี่ยมีแข้งนะครับ มีแข้ง นี่มีหน่อแล้วนะครับ ก็รอแยกรอแยกทำจำนวนนะครับ ส่วนอันนั้นจะเป็นลูกไม้เหลืองกำลังอุ้มอุ้มฝักอยู่นะครับกำลังอุ้มฝักอยู่ ไม่รู้จะ แตกเมื่อไหร่นะครับ ก็รอลุ้นแล้วก็อันนี้ก็น่าจะติดแล้วเนี่ย พรหลวงปู่บุญต้นนี้ นะครับ สีขาวๆนะครับ ตั้งชื่อไว้พรหลวงปู่บุญให้เป็นชื่อสิริมงคลหน่อย นะครับ อ่ะ มาดูอีกตู้หนึ่ง แสงตอนนี้ เริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว แข่งกับเวลานะครับ แข่งกับเวลา เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ คาดว่าจะมีอีกนะครับ ที่จะต้องแยก นะครับ เป็นยอดมงกุฎนะครับ เป็นยอดมงกุฎเหมือนกันแต่ หน้าแบบด่างแบบด่างสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็เป็น ตู้แม่พันธุ์นะครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีจำนวนนะครับ ก็คือไว้ตั้งแม่นั่นแหละนะครับ รอให้ หัวเขาสมบูรณ์ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เต็มที่ก็ก็จะไม่ทำจำนวนนะครับ ต้องให้หัวเขาเต็มที่ก่อนแล้ว เราจะได้หน้าไม้ที่ สวยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบอนสีเขา โตสมบูรณ์อย่างเงี้ย เราจะได้ ลูกได้หน่อที่หน้าสวยมากๆนะครับ อ่ะอย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้ว นะครับ ดูการให้สี นี่ อาจจะไม่เยอะแต่ดูใบนี้ ต่างกันมากนะครับ ต่างกันมากดูการให้ อันนี้เขียว แต่นี่มาแบบ ขาวเผือก เม็ดแดงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้พอดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมิ้นท์ด้วย อันนี้พอดี นะครับ พอดีสวย นี่ ให้สีสวยเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าที่จะแยกได้ก็คือเนี่ย ใบเขาคลี่หมดแล้วนะครับ คลี่หมดแล้ว แล้วก็มีหน่อด้วย หน่อก็คลี่ใบเต็มที่ โอ้โห โอ้โห หลุด หลุดมาสวยมาก ไอ้ใบนี้นะครับ ใบนี้ฮาร์ปเลยนะครับ ฮาร์ปเลย อันนี้ออก เผือกแล้วนะ เผือกแล้ว คิดว่าจะไม่รอดแล้ว ใบนี้มาฮาร์ปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง แยกทำจำนวนดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องให้ตามยอดที่จองเข้ามานะครับ สำหรับยอดมงกุฎต้นนี้หน้าสวยมากนะครับ หน้าสวยมาก เขาไม่เผือกแล้ว นะครับ เห็นใบนั้นมาคิดว่าไม่เผือกแล้วนะครับผม สำหรับยอดมงกุฎต้นนี้ ส่วนต้นอื่นๆ ต้นอื่นๆ ต้นนี้ก็ แยกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วรอบนี้ก็ ให้หน่อมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีคนจองไปแล้วต้นนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆ นี่ เป็นการกัดสีได้สวยมากนะครับ อันนี้คือแสงอาจจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยเห็นไม่ชัด นี่คือ ศิลานักปราชญ์นี่คือ หน่อของศิลานักปราชญ์กัดสีชมพูสวยงามมากๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยัง ตามหากันเยอะนะครับ เพราะว่า อยากได้หน้าสวยๆก็ต้องใจเย็นๆนะครับ เขาเรียกว่าการเลี้ยงบอนสีเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ถึงจะเป็นเป็นคือเป็นที่มาของว่าช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ การเลี้ยงบอนสีแล้วคุณจะได้ บอนสีที่แบบ เนี่ยหน้าสวยๆกัดชมพูชมพูแบบนี้ นะครับ อ่าวันนี้พามาอัปเดตนะครับ แม่พันธุ์ที่จะทำการ แยกหน่อทำจำนวนนะครับ ว่ามีต้นไหนที่จะพอแยกหน่อได้บ้างนะครับ บางที การเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นแล้วก็ต้องดูว่าเขาพร้อมที่จะแยกหน่อทำจำนวนหรือยังนะครับ ก็พามาอัปเดตวันนี้โอ้หลายๆต้นสีสวยมากนะครับสองต้นนี้โทนสีคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็มีบางคนสับสนว่าเอ๊ะคือ คือสรุปอันนี้ชื่ออะไรกันแน่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทุกท่านดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ชื่อว่าซับนรินนะครับ ต้นนี้ซับนรินเป็นบอนออกโทนขาวชมพู นะครับ ตอนอ่าบางต้น เด็กๆอาจจะออกเขียว แล้วก็จะค่อยๆกัดขาวแล้วก็มาชมพู แต่หน่อของเขานะครับ หน่อแรกที่แยกมาคือขาวเลย มาแล้วขาวเลย แล้วก็ค่อยๆกัดชมพู สวยงามมากนะครับ หน่อซับนรินเพิ่งได้หน่อเดียว แล้วก็ จัดส่งไปแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้น้ำผึ้งพระจันทร์นะครับ น้ำผึ้งพระจันทร์ จะ คล้ายๆกันหมายถึงโทนสีคล้ายๆ แต่ พอเอามาเทียบกันเราจะเห็นความแตกต่างทันที ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของใบที่ขนาดต่างกันเห็นไหมครับ ใบที่ขนาดต่างกัน หน้าต่างกัน สีก็ต่างเพราะว่าน้ำผึ้งพระจันทร์ขึ้นชื่อว่าน้ำผึ้งต้องมีเหลืองๆจริงๆเขามีเหลืองด้วยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอันนี้คือใบล่าสุดเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีเหลืองๆเนี่ยนี่เหลือง มีสีเหลืองๆนะครับ มีด่างเหลืองเข้ามาด้วย นะครับ แล้วก็กัดขาวมิ้นชมพูนะครับ นี่คือน้ำผึ้งพระจันทร์ ส่วนนี่คือซับนรินนั่นเอง นี่คือความแตกต่างนะครับสำหรับใครที่ยังสับสนอยู่ นะครับสองต้นนี้ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบอนสีพระทำว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีพาไปชมบอนสีชนิดไหนนะครับและและก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอเจริญพร